สวัสดีค่ะ พบกับแอดมินฝ้ายอีกแล้วนะคะ วันนี้อ๋อฮะของพลุงพลังแล้วก็ชุด วันนี้ชุดแปลกไปนะคะ วันนี้เราไม่ได้ลงไร่นะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนนะคะไปดูค่ะว่า โรงแรมที่เราจัด Open House เป็นอย่างไรอ่าว่าจะสวยขนาดไหนหรือว่าพี่น้องเนี่ยต้องเดินทางไหนไปอย่างไง แล้วก็ลักษณะของโรงแรมเป็นอย่างไร เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชมเลยนะคะ เอาละค่ะพี่น้องตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงด้านหน้าของโรงแรมชากังราวแล้วนะคะ นี่ อันนี้คือทางเข้านะคะ พี่น้องก็คือ ขึ้นจากบันไดนะคะ ขึ้นมาได้เลย อันนี้คือด้านหน้านะคะ พี่น้องตอนนี้อ่ากำลังตกแต่งต้อนรับคริสต์มาสอยู่นะคะ อ่า พาทุกท่านนะคะ ไปดูนะคะ นี่คือด้านในนะคะของโรงแรมนี่ค่ะ พี่น้องสามารถเดินเข้ามาตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วเขาก็จะมีการลงทะเบียนด้านล่างเหมือนกันค่ะ พี่น้องสามารถลงทะเบียนได้ด้านล่างเลยนะคะ เพราะว่าเราจะตั้งจุดลงทะเบียน อ่าอยากจะเข้าห้องน้ำนะคะนี่ ตรงนี้นะคะ สีชมพูจะเป็นห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวพาไปดู อันนี้ก็เป็นห้องน้ำด้านหน้านะคะ ถ้าพี่น้องท่านใดอยากเข้าห้องน้ำนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะไปที่ชั้นเจ็ดนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือพาพี่น้องนะคะ มาห้องประชุม <laughs> ถ่ายวอล์กให้ทุกคนนะคะ
อ่าไปดูไปไปดูห้องประชุม
นี่นะคะ พามาทุกคนนะคะ มาดูห้องประชุม
คือคร่าวๆค่ะเพราะว่า
อ๋อ
เพิ่งมีประชุมไปโอเคเดี๋ยวเราไป
โอเค
ต่อเดี๋ยวสักครู่นะคะ
ห้องพักอยู่ห้าห้า
ห้องพักชั้นห้าจะมีทั้งเตียงเดี่ยวและผูก
ดูนะคะ
อ่า
ห้องพักนะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะคะนี่ด้านในนะคะ พี่น้อง โอ้โห
ต่อไปเราจะไปดูห้อง
สวยมากๆค่ะ
เตียง
นี่ค่ะ พาพาไปดูนะคะ เตียงเดี่ยวของเรานะคะ แยกสองเตียงนะคะ
คนที่
เหมือนกันเพียงแต่แยก
คนที่พาเพื่อนมาก็นอนเตียง
เดี๋ยวเรากำลังจะพาทุกท่านนะคะ ไปห้องอาหารกันนะคะ
ห้องเดียวนะคะ ก็คือจะเป็นห้องอาหารอยู่ชั้นหนึ่งนะคะ
อ๋อชั้นอ่า
แล้วก็ถ้าจำนวน
ค่ะพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นส่วนของ ห้องอาหารนะคะก็คือ
ไว้เลยนะถ้ามากับแฟนก็
พี่น้องนะคะ
ง่าย
ลงจากลิฟต์มานะคะ ออกทางนี้นะคะในลิฟต์
โอเควันนี้เอาแค่นี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวผม
ออกมาปุ๊บก็จะเห็นล็อบบี้ใช่ไหมคะ
ผมจะไปอ่า
แล้วพี่น้องก็เดินมาอีกนิดเดียวนะคะ
ยังไงก็ติดตามนะก็ผู้จัดมันแล้วก็เฟซบุ๊กแล้วก็
ก็จะเห็นป้ายตรงนี้นะคะ ก็คือห้องอาหารที่เราจะได้รับประทานอาหารนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะยังไม่ได้จัดนะคะ แต่ว่าห้องรับประทานอาหารก็จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ พี่น้องก็จะเห็นเลยว่าห้องรับประทานอาหารอยู่ตรงนี้นะคะ และถ้าไม่พอนะคะ ก็จะมาจัดด้านหน้าเลยค่ะ พี่น้องก็จะเห็นนะคะ
มีอ่าโปรโมชั่นพิเศษเฉพาะวันงานวันที่สิบเจ็ดเนาะ
ใช่ค่ะ
จากราคาที่ว่า
คือเข้าพักคืนวันที่สิบเจ็ดถูกต้องไหมคะค่ะก็เอ่อ
ใช่ใช่ครับผม
Superior ก็จะเหลือที่แปดร้อยนะคะ Deluxe จะเหลือที่หนึ่งพันบาทค่ะ
อ่าแปดร้อย เห็นไหมครับทนทวนเลยโอ้โหต้องขอบ
โอ้โหขอบคุณนะคะตบมือให้เลยขอบคุณมาก
อ่าขอบคุณนะครับขอบคุณครับพี่
นี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศที่เรามาวันนี้นะคะ ที่วันแต่งแต่งธีมสวยมากเลยค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศนะคะ นี่ อ่าค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราก็ต้อง bye bye พี่น้องก่อน
ค่ะ
ใช่ <laughs> แต่เราก็ต้องลา
<laughs> อันนี้เราถ่ายทำเก็บบรรยากาศไว้ให้กับพี่น้องเรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช่วันนี้
ก็มีทั้งไลฟ์สดพูดคุยกัน สักแป๊บหนึ่งเนาะเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วก็มีทางพี่เอก็ได้แนะนำทางโรงแรมแล้วก็ในเรื่องของห้องพักค่ะ
ค่ะวัน
แล้วก็สถานที่อบรมค่ะ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้
เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ วันที่สิบแปด
นะค่ะ
มีนาคม สองพันห้าร้อย หกสิบหก คือก็ไม่อีกกี่วัน
ก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องฝากพี่น้องก่อนไงนะแอดมินฝ้ายฝากอะไรเอ่ยถ้าอยากเห็นบรรยากาศการ
อ๋อ
vlog วันนี้อีกต้องทำไง
ครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ
Subscribe ไว้นะคะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วย
อย่าลืมคอมเมนต์นะคะ พวกเราอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ
<laughs> ค่ะ
<laughs> วันนี้นะคะก็ขอยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่มาในวัน Open House นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะพี่น้อง บ๊ายบาย เอาข้าวผัดไก่ค่ะ ตอนนี้
เอาคลุกกะปิ
อ่าข้าวผัดไข่ใส่ไก่
เอาสองสอง
สองค่ะ
เอาข้าวคลุกกะปิค่ะ
ก่อน
นี่นะคะตอนนี้เราก็
ชะอมข้าวไข่เจียวชะอม
มาพักกินข้าวนะคะพี่น้อง
อ่ะคั่วอะไรสั่งไปแล้วอ๋อโอ
นี่ค่ะ
มากินข้าวกองทัพต้องเดินด้วยท้อง
เค
นี่นะคะ
ที่ร้านโกติถ้ามากำแพงเพชรนะครับพี่น้องสามารถมา อ่ามากินที่ร้านนี้ได้อร่อยครับผมกินประจำครับร้านโกติอ่าร้านของแกอยู่ที่ปตท
ปตท
ตรงนี้เขาเรียกว่าปตทนครชุมเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมเห็นไหมจะมีเจ๊มา
นี่ค่ะ
ดูแลเองนะฮะ
นี่นะคะ
ทักทายพี่น้องหน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ชื่อร้านชื่ออะไรนะร้านนะนะ
ร้านโกตีค่ะ
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนเจ้าของร้านหมดไหน
เอาละค่ะ เจ้าของร้านไม่อยู่ค่ะ
อ่านี่เจ้าของร้าน
อันนี้ผู้จัดการเลยค่ะ
อ่า
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ครับผมโอเคครับมากิน
นี่นะคะ บรรยากาศตอนนี้นะคะ เราก็กำลังพักกินข้าวกันอยู่ค่ะ นี่อันนี้แอดมินก้อยนะคะ ข้างหลังนี้ดูกว้างๆไม่ได้กระจกค่ะนี่ ดูเหมือนมีแอดมินก้อยสองคน
อ๋อสะท้อน <laughs>
นี่นะคะ ที่นี่นะคะ ก็มีผักด้วยนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูผักนะคะ
นี่
นี่
ม
นี่ผัก
ีผัก
ผักสดนะคะผักฟรี
ฟรีค่ะ
น้ำพริกฟรีพี่น้อง
นะคะ นี่
แล้วก็ที่สำคัญพี่น้องน้ำพริกกะปิเขาอร่อยมากเลย
นี่นะคะ
อ่าไหม น้ำพริก ว่ากินอะไรถึงได้ดูหล่อดูสวยกินน้ำพริกสิจ้าเนี่ยนะ น้ำพริกสิจ้า
นี่นะคะพี่น้อง
โอเค
นี่ อ่า
โอเค
นี่นะคะ พี่น้อง
กะปิ
อินเสิร์ต
อืม
อินเสิร์ต กับข้าวนะคะ ท่านใดที่ดูตอนกลางคืนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ <laughs> จะหิวตอนกลางคืนเนาะ
เดี๋ยวเรามาชิมนี้ครับเป็นไงครับ
ข้าวไข่ชะอมค่ะอันนี้ ข้าวคลุกกะปิค่ะ
นี่ค่ะ
หอมมาก
ไข่มาแล้ว
อืมอร่อย
ข้าวผัดไข่ใส่ไก่นะคะ วางได้เลยค่ะ
โอ้เขาอีก ใครอะ
อ่ะ
อืมอร่อยครับเนาะ
<laughs>
อร่อย
เดี๋ยวขอตัวไปกินกันนะคะ